สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น ครั้งที่2แล้วนะคะ ที่ปูจะมารีวิวน้ำหอมใน Mini Perfume by ปูนะคะ ก็ วันนี้กลิ่นที่ปูจะมาแนะนำอะค่ะ ก็คือกลิ่นของ Yves Saint Laurent Libre Eau de Parfum นะคะ ตัวนี้ ปูว่าตัว Libre ตัวเนี้ยค่ะมันจะมีความน่าสนใจก็คือ ปูชอบดีไซน์ของขวด แล้วก็ตัวแบรนด์ของ YSL เองอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในด้านน้ำหอม ในด้าน cosmetic อะไรประมาณนี้อยู่ระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ก็ตัวน้ำหอมตัวนี้ถามว่า เห็นมาสักพักแล้ว ไม่ใช่สักพักหรอกเห็นมานานแล้ว แล้วก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ลอง เพราะว่า เรายังไม่ได้รู้จักหรือว่าคุ้นเคยอะไรกับกลิ่น ของที่ว่าเป็นดอกออกแบบส้มๆอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะสำหรับตัว Yves Saint Laurent Libre Eau de Parfum ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมที่แบบ มีความผสมผสานกันระหว่างสองมหานครใหญ่เนาะก็คือมหานครปารีสแล้วก็มหานครนิวยอร์ก ซึ่งก็คือแสดงถึงความหรูหรา ความ เย้ายวน ความชวนฝันอะไรของมหานครปารีสเนาะ แล้วก็มาผสมกับความมีชีวิตชีวา ความกระฉับกระเฉง ความตื่นตัวของมหานครนิวยอร์ก ซึ่งการนำสองความแตกต่างเนี่ยมาผสมกันปูว่ามันเป็นอะไรที่ challenge พอสมควร แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ก็ กลิ่นนะคะแนว มันก็เลย มันจะมาเป็นแนวแบบ ความเซ็กซี่เซ็กซี่ความเย้ายวน แต่ก็แฝงไปด้วยความเท่เนาะสำหรับตัวนี้เนาะตัวนี้ค่ะตัว Libre มันมาจากคำว่า Liberty ที่แปลว่าความเป็นอิสระเนาะก็แสดงให้เห็นเลยว่ากลิ่นของน้ำหอมตัวนี้ค่ะ มันจะมีความอิสระความเป็นตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้ ถามว่ากลิ่นซับซ้อนไหมกลิ่นมันก็ไม่ได้ซับซ้อนนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าไปออกไปในทางกลิ่นของ ดอกส้ม แล้วก็กลิ่นดอกไม้จะมาในแนวออก floral fruity เนาะสำหรับตัว Libre เนี่ยค่ะ ก็จะแสดงถึง กึ่งกึ่งระหว่างความเป็นชายกับความเป็นหญิง แต่ตัวนี้เป็นน้ำหอมผู้หญิงนะคะ ที่แสดงถึงที่หมายที่บอกว่า แสดงความเป็นชายกึ่งชายกึ่งหญิงเนี่ยค่ะ ก็คือการแสดงถึงความเข้มแข็ง ความเท่ ความทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยของผู้ชาย มาบวกกับ ความนุ่มนวลความเย้ายวนแบบผู้หญิง ก็เลยแบบว่ากลายมาเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะ กลมกล่อมแล้วก็น่าสนใจนะคะ สำหรับตัวโน้ตต่างๆของ Yves Saint Laurent Libre Eau de Parfum ตัวนี้นะคะ ก็อย่างมี top note นะคะ ก็คือตัว Mandarin Oil Petitgrain Oil Lavandin French Oil Blackcurrant Accord นะคะ ตัว Middle Note ก็มี Jasmine Sambac Absolute Jasmine Grand Floral India Absolute อ๋อกุหลาบเอ้ย ดอกมะลิอินเดียเนาะ แล้วก็ตัว Orange Flower Absolute ก็คือตัว ดอกส้มสกัดเข้มข้นเนาะ และตัว base note นะคะ ก็มี Vanilla Extract Madagascar มี Cedarwood Oil Ambergris Accord แล้วก็มัสค่ะ ตัว Ambergris นี่น่าจะเป็นตัวสำรอกปลาวาฬนะ ที่ว่าทำให้น้ำหอมมันติดอยู่กับเราได้นานขึ้น ก็ตัว Ambergris เนี่ยมันก็จะมาเป็นตัวเพิ่มระยะเวลา ไปอีกนะคะ สำหรับตัวนี้ ปูจะมีแค่ตัวไซส์ขนาดมินินะคะ แล้วก็ตัวไซส์ทดลองซึ่งปูจะได้มาจากเคาน์เตอร์นะคะ ไซส์มินิปูจะโชว์ให้ดูก่อนตอนนี้ อันนี้คือของสินค้าขายนะคะ ไม่ได้มีปูไม่ได้ลอง ปูแค่เอามาโชว์ไว้ สามารถซื้อได้ ก็คือตัวกล่องจะมีตัวกล่องแล้วก็ตัวขวดนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ YSL เห็นไหม YSL Libre แล้วก็มี Yves Saint Laurent Eau de Parfum ไซส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 7.5 ml นะคะ โอเค สำหรับของตัว ขวดแก้วแบบนี้ เราจะเห็นถึงความพิเศษของขวดแก้วก็คือนางจะมีรอยบากเป็นรูปตัว V นะคะ จะอยู่ตรงแง่งของตัว Y ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวไซส์จริงอะค่ะ รู้สึกว่าตรงเนี้ยตัว YSL ที่อยู่ตรงขวดจะเป็นโลหะสีทองนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว paint สีทองเนาะ มีฝาสีดำ มีรอยบากแบบนี้ แล้วก็มีแถบสีทอง ดูหรูหราไฮโซนิดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้สำหรับตัว Product นะคะ ปูก็จะมารีวิวกลิ่นกัน กลิ่นแรกอะ ปูว่ามันไม่ฉุนนะ มันแบบ เหมือนน้ำหอมที่เป็น eau de parfum โดยทั่วไปอะกลิ่นแรกของนางอะจะฉุนกันซะส่วนใหญ่ แต่พอมาเป็นตัวนี้ มันจะเป็นกลิ่นหวานหวานอวนๆกลิ่นฉ่ำๆของส้มสุกอะ มัน เขาบอกว่าเป็น ส้มแมนดารินใช่ มันจะเป็นกลิ่นแบบส้มสุกแบบส้มฉ่ำน้ำอะไรประมาณนี้ แล้วก็ มันจะแสดงถึงความสดใสอะค่ะ ก็จะมีก็ทั้งมันก็ต้องสดใสอยู่แล้วแหละของกลิ่นนะ เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวดอกส้ม มีทั้งตัวส้มแมนดารินเองเนาะ มันไม่ใช่กลิ่นแบบ เฮ้ยมันไม่ใช่กลิ่นฉุนที่เราจะเจอจาก EDP อะค่ะ ก็กลิ่นนี้ มันจะเป็นกลิ่นนี้มันก็จะแบบประมาณ มีความแบบสดใสเจิดจ้าแบบบวกความเซ็กซี่ของกลิ่นส้มเนาะ มันก็จะมีความหอมอวนๆหอมเย้ายวนขึ้นมาก่อน ความหอมอวนๆเย้ายวนเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นกลิ่นของมะลิผสมกับตัวลาเวนเดอร์เนาะ มันก็เลยแบบว่า มันมีทั้งความใส ความเย้ายวน มันจะมีความ spicy หน่อยๆ น่าจะเป็นของตัว tonka bean น่าจะเป็นของถั่วทองก้าเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่า กลิ่นจะแบบกลิ่นอบอุ่นของตัวอัมพันอะไรประมาณนี้ มันแบบว่าทำให้เราดูเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเนาะ เป็นคนที่แบบว่ามันจะบอกบุคลิกว่า เป็นคนที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบเท่ๆ แบบความเป็นตัวของตัวเอง แบบความกระฉับกระเฉงอะไรประมาณนี้ปูว่าเหมาะกับบุคลิกของ ผู้หญิงที่แบบเป็น working woman เนาะที่แบบว่าต้องไปพบปะผู้คนแบบแสดงถึงความมั่นอกมั่นใจอะไรประมาณนี้ แล้วก็ สำหรับตัวเนี้ยปูว่าในเมืองไทยอ่ะมันก็ค่อนข้างเหมาะนะคะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นกลิ่นฉุนที่แบบ ไล่คนรอบตัว มันแบบว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่ามันก็ดูเป็นธรรมชาติ มันเป็นกลิ่นแบบ เริ่มตกหลุมรัก เพราะว่าเราไม่เคยมีกลิ่นแบบนี้ที่ว่าแบบซื้อมาใช้เองอะไรประมาณนี้ ก็ต้องใช้ตัวที่ tester ที่มี ถ้าใครแบบว่าอยากลองอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองซื้อ tester เล็กๆมาใช้ก่อนอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะ เราจะได้แบบว่ารู้จักกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น ราคาของตัวนี้เนาะของเคาน์เตอร์ก็มันจะมี 3 ไซส์ด้วยกันก็คือ 30 ml 50 ml แล้วก็ 90 ml เนาะตัว 30 ml อะค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,850 บาทเนาะ ตัว 50 ml ก็ 4,500 บาท แล้วก็ตัว 90 ml อะค่ะ ก็จะอยู่ที่ 6,000 บาท ถามว่าราคาแรงไหม มันก็เป็นแบรนด์เนาะ มันก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะแบบ มันก็อยู่ในระดับอยู่ใน ranking ของ ตัวแบรนด์เนมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะใน Mini Perfume by PUU ก็มีขายอยู่ที่ไซส์ 7.5 ml เนาะในราคา 390 บาทนะปูว่าก็สามารถเอามาเป็นตัวเลือกเป็น choice หนึ่งสำหรับคนที่แบบว่า ถือว่า มีความหลากหลายของน้ำหอมมากขึ้น แล้วก็เอาน้องมาเป็น choice หนึ่งก็ได้เนาะสำหรับใครที่แบบว่าราคาของเคาน์เตอร์อาจจะสูงไปก็ลองตัวไซส์มินินี่ก่อนก็ได้เนาะสำหรับแบบก็ใช้ได้ในหลายโอกาสในหลากหลายโอกาสที่เป็นโอกาสทางเลือก ก็อยากให้ ตัว Libre ค่ะ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุณจะนำไปเลือกใช้สำหรับการรีวิว Yves Saint Laurent Libre Eau de Parfum ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ